บทบาทการเป็นคุณแม่ค่ะ
จริงๆพี่อยากมีลูกตั้งแต่อายุ30กว่าแล้วค่ะพี่มีอายุตอนอายุ40มีลูกตอนอายุ40ด้วยเส้นทางของกีฬา
อืม ค่ะ
มันไม่มีช่องว่างเลยคือเราก็แอบมีความรู้สึกว่าบางครั้งเวลาส่งลูกไปเรียนพิเศษเนี่ยไม่อยากจะลงจากรถกลัวว่าลูกเราจะอายไหมว่า
อืม
แม่เราพิการนะเฮ้ย เพื่อนเขาจะตกใจไหมอะไรเงี้ยเราก็แอบถามเขาเหมือนกันเขาบอกว่าไม่เพื่อนรู้แล้วเพื่อนเคยแซวหรือว่าแบบเหมือนหยอกไหมล้อไหมอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่ะแม่หนูบอกเลยนี่แม่ฉัน
น้องภูมิใจ
แม่ฉันเป็นนักกีฬาทีมชาติเหรียญทอง
อืม ถ้าอยากจะบอกกับน้องฤทัยที่เราสู้และฝ่าฟันจนมีเขาวันนี้เป็นดวงใจเราอยากจะบอกอะไรกับน้องฤทัยคะ
บอกว่าเขาคือที่สุดของดวงใจของแม่ค่ะเขาคือที่สุดของความรักทั้งหมดที่แม่มี